แจ้งร้อยเวร
ป.4 ในวัดเขาคูบาที่เปลี่ยนรถเก๋งยาริสสีขาวอยู่
อยู่โรงงาน
อยู่แมคโครทำงานแมคโครไม่มีอะไรกับใคร อันนี้รถเขา ใช่เขาอยู่
ฮะ
อยู่ในนี้ น่าจะเป็นใช้หนังยางหนัง
หนูก็ไม่รู้เพราะหนูจะไปทำงานตอนตี
เพราะเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
6 โมงหนูต้องเข้างาน 6 โมง
แล้วมีเรื่องไหมล่ะ
ลูกสาวผมอ่ะ
เนี่ย
ไม่มีหนูก็เลิกงานมาหนูก็ไปจอดรถอยู่ตรงนี้ทุกวัน
เหรอ
ใช่
ไม่มีเหตุอะไรไม่ทะเลาะใครแล้วจอดนานนะจอดประจำไหม
ไม่มีอะไรเลย ก็จอดประจำจอดตรงนี้ทุกวันแล้วบ้านหนูอยู่ตรงนี้
เหรอจอดมาหลายปียัง
รถหนูออกมา2 ปีก็จอด2 ปีแล้วก็สลับมั่งตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง
เหรอ แล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครอะไรเลย
ไม่มีอ่ะ
ถ้าตื่นมาเจอ
ตื่นมาจะไปทำงานตอนเนี่ยจะไปเข้ากะเจอเลย
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
จะเปิดประตูรถอ้าวคิดว่าคราบน้ำอ๋อไม่ใช่เนี่ยมันเป็นรอยกระสุน
อืม
ก็เลยโทรเรียกพ่อเรียกพี่ขึ้นมา